ปีนดู ปาด โอ้ยอ่อนซ้อนเด้ ดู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 ซอยกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเก็บไต่ค้อนมา ได้สิปีนได้ฮะนี่ว่าน่ะเป็นว่าพี่น้อง โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย ดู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 ซอยกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก็บเห็ดนำกันบัดนี้ ปีนค้อนขึ้น เป็นแถวเลยบัดนี้ โอ้ดอกเล็กๆก็เยอะ โอ้ถ้าแม่นเขา โตเนาะพี่น้องเนาะได้หลายเติบดิจ้านี่ โอ้ยเดินมาก็มาพ้ออีหลีจ้ะพี่น้อง อยากพ้อจังสีงามงามๆจังสีดอกใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะ จ้ะ โอ้ยแดดกำลังออกพี่น้องเอ้ย แดดกำลังออกแดดออกก็สิอุ่นแน่จักน้อยจ้ะ ไข่แน่จักน้อย เห็นบ่พี่น้องขาวๆนั่นอันหิมะตกที่จ้ะมื้อเช้านี่ ตกแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะ เห็ดก็เป็นน้ำแข็ง เห็ดหูหนูโอ้ เห็ดลื่น พี่น้อง มี เอฟ ซี ว่าอันป้าอยู่คือบ่ ยกค้อนใหม่เบิ่ง <laughs> ข้างล่างอันค้อนใดที่ป้าอยู่สงสัยป้าอยู่ก็ยกอยู่เด้อจ้ะเด้อ คืออันปีนเบิ่งอยู่นะจ้ะ ปีนเบิ่งค้อนใหม่อยู่ เพียงแต่ว่าก็คือสิ ก็แบบที่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งสู่ขั้นตอนนะคะเนาะ ก็สิตัดออกเพราะว่า คลิปยาวเกินไป เอฟ ซี ก็สิเบื่อจังซี่นะจ๊ะเนาะ อยากก็สิยกนี่จ้ะ คือค้อนใดเฮาสงสัยเนาะจ้ะเนาะก็สิยกปีนเบิ่งนั่นแหละ เมื่อกี้อันเขาเจ้าพาหมามาเดินเมื่อกี้พี่น้องเขาเจ้าผ่านไป เขาเจ้าก็เบิ่งเบิ่ง คือสิว่ามาหาเก็บอีหยังเนาะถือตะกร้าน้อย <laughs> เนาะจ้ะ ปาดพี่น้องเบิ่ง มาเด้อพี่น้องเอฟซีเก็บเห็ดเป็นน้ำแข็งนำกัน อันนี้เท่าแล้ว โอ้ยพูดนะ นี่พี่น้องเอ้ย หนาวคักซ้ำใด เมื่อนี้เอาตะกร้ามาเด้อจ้ะ หมู่บ้านป่าอยู่ไปเก็บเห็ดเอาอัน ถุงไหมคะพี่น้อง แต่หูดังขวกคักขวกคัก เอฟซีก็คือสิรำคาญเนาะจ้ะ เบิ่งอีกกัน เออเบิ่งเห็ดอันนี้เป็นสันเป็นสันอยู่พี่น้อง เบิ่งหุ่น ต้องว่าแม่นเห็ดหูหนูเด้อแบบนี้เนาะ <laughs> ตื่นเต้นยังคักเลยล่ะจ้ะนี่เก็บแบบมันเลยล่ะจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ลื่นจ้ะพี่น้อง ต้องค่อยๆเก็บ เก็บเร็วอันเห็ดก็ หลุดมือจ้ะ นี่อีกว่า ป๊าดดอกนี่ <laughs> พี่น้อง แต่สะอ่อนแท้ มึงเนี่ย ดอกนี่ ปานหูสางเลยบัดนี้ ปาดดูนะ ป่าใหม่ป่านี่งามงามพี่น้องป่านี่ แบบยังไงล่ะมันโล่งนะจ๊ะ <laughs> ไผพระเอกอยู่ไสล่ะ
Kleine, da hängen auch dran. Guck mal, an jedem Ast hier, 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 überall.
เพิ่นว่าอันขอนน้อยๆเห็ดก็ออกพะนะ
Da greifst du gerade hin, das hast du Blatt gedrückt. Doch, da. Hier. Ja, da, da vorne hast du es kaputt gemacht.
ปีนขอนไม้ให้ เออ อยู่ใต้ขอนไม้อีหลีตัวพี่น้องพุ่นนะ ดอกน้อยๆ ใช้อยู่ใส่อีก เอ้าโอ้ มีคนมาอั่นยกขอนไม้ให้แล้วพี่น้อง <laughs> ป๊าดพี่น้อง ใส่เสยลุงจอด เอ๊ะ ปีนดู ปีนมาเบิ่งดู ปีนดู ป๊าด เขาอยู่ใต้ขอนไม้อีหลีพี่น้องเอ้ย เก็บเดี๋ยว ตะกร้าตั้งไว้ข้างล่างเนี่ย เก็บใส่ตะกร้าเลย เอ๊ะ เอ๊ะเห็ดหูหนูนี่คัน เฮาหามันก็พอได้เก็บอยู่แหล้วเนาะพี่น้อง พอได้เก็บอยู่ ขอนไม้ลงคือเก่าจ้ะ ดอกน้อยๆอัน ถ้าเขาบ่โดนแดดเขาก็โตอีกอยู่พี่น้อง เพราะว่าป่าป๊าด เบิ่งพี่น้องเอ้ย เป็นแถวสาบลาบอยู่หั่นนี่ เก็บทางนี้ ทางนั้นอัน สะท้อนแสงนะพี่น้องเบิ่งก่อนนะ เหลือแต่ดอกน้อยๆ เอาวางไว้คืนดีกว่า
Ja, da überall versteckt.
โอ้ยอะ
Und da hinten auch, ja, da das ist aber auch so ein Moos.
อ่าฮะ ป๊าดมาพี่น้องเอ้ย โอ้ยดีใจได้บัดนี้พี่น้อง มาพ้อเห็ด สิได้เก็บให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งหน่อยจ้าพี่น้อง โอ้ยพุ่นนี่ อยู่ข้างล่าง ไปล้างเอาเนาะจ้ะ อืมเก็บเห็ดอัน หิมะฟูโปโปยพี่น้อง <laughs> แดดออกก็เริ่มอุ่นจักหน้อยแล้วจ้ะ ว่าสั่นก็โอ้ยเก็บเห็ดเป็นน้ำแข็งอันหนาวๆนี่ มือก็สิเป็นน้ำแข็งคือกันนี่พี่น้อง โอ้โหมาป่านี่อันขอนไม้เล็กๆน้อยๆก็เห็ดออกไหมพี่น้องพี่น้องเป็นตาสะออนบ่พี่น้องนี่มึงเนี่ย ปาด เออขอถ่ายรูปก่อน โอ้ยอ่อนซ้อนเด้ เก็บรุ่นนี้เด้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งให้เบิ่งโอ้ยไข่ไข่หูสร้างเนาะพี่น้อง <laughs> จ้ะ เก็บเห็ดดอกมากๆมันสิก็ ดีใจแล้วเนาะจ้ะ ก็น้ำแข็งคูโปโปเลยบัดนี้ อืม อืมนี่เท่าแล้ว โอ้เก็บหม้องหันหม้องนี้ตื้มกัน โอ้ก็สิได้หลายอยู่ตัวล่ะพี่น้อง ตื้มกันหม้องหันหม้องนี้เนาะจ้ะ น้อง เบิ่งเบิ่งพี่น้องเห็ดนางรมได้บ่ ป้าดอยู่ใต้ก่อนโอ้ย เฒ่าแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่ง ป้าดช่อบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ปืดปืด เฒ่าแล้ว โอ้มาสาเกินไปเนาะจ้ะ ขอนไม้ก็หลายหลายแถวนี้พี่น้องมึงพุ่นน่ะ ขอนไม้นะเป็นตาเห็ดออกเลย เก็บเห็ดมื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้องนี่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ นี่ก็สิเอาไป เอามาตากแห้งแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้มื้อนี้ได้เห็ดงามงามบ่ได้อันหลายคือมื้อวานแต่ว่างามนะพี่น้องมื้อนี้ มื้อวานบ่งามปานใดจ้ะมื้อนี้โอ้ได้เห็ด หูหนูมื้อนี้ได้แต่เห็ดหูหนู เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่จ้ะ ปานหูช้างเบิ่งพี่น้องเอ้ย เห็ด เห็ดหูหนู มื้อนี้ได้งามอีหลีเบิ่งแหน่พี่น้องอ่อนๆเด้จ้ะนั่น อ่อนๆไหม โอ้ยพุ่นน่ะ เบิ่งแหน่ปานหูช้างบ่จ้ะคือหูช้างเนาะ อ่อนซ้อนอันเห็ดเมืองนอกเนาะพี่น้องเห็ดหูหนูเห็ดขึ้นตามธรรมชาติจ้ะบ่ได้อัน ปลูกได้เพาะได้พี่น้องเอ้ยอยู่เมืองนอกจะมันอุดมสมบูรณ์ เก็บเห็ดกินตามฤดูกาลเนาะจ้ะ เบิ่งในดอกจังซี่นะพี่น้องอ่อนๆนะเอาไปอันไปยำเนาะจ้ะยำกรุบกรุบแซ่บๆนี่ หมู่บ้านนี่ก็ยำกินอยู่แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ชมเนาะจ้ะ เพราะว่าอันเห็ดหูหนูนี่ ส่วนมากก็ รู้จักสุกคนล่ะเนาะจ้าเนาะ บ่ค่อยอันนี้นะเก็บมาแล้วป้ายุก็เอามาตากแห้งจั่งซี้ล่ะจ้านี่ตากแห้งใส่ขวด ขวดโหลไว้เนาะจ้าแล้วก็ อู้มื้อนี้ได้เต็มถาด เต็มถาดคือเก่าจ้าพี่น้อง ใส่ขวดโหลไว้ถ้ากิน กวาดพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเอาเห็ดไปกิน เดี๋ยวนี้ก็มีแต่เห็ดหูหนูล่ะจ้ะเห็ดนางรมก็บ่พอพี่น้องเอ้ยพออยู่แต่ว่าเขาเฒ่าแล้วจ้ะ แต่เสียดายช่อใหญ่ใหญ่คันแม่นได้ช่อนั่นน่ะไอ้ จังแม่นสินั่นซะ ช่อเดียวเต็มตะกร้าน้อยป้ายุเลยล่ะพี่น้อง งามบ่จ้ะ นี่เนาะมื้อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเก็บเห็ดก็ได้หมานคือเก่าจ้ะพี่น้อง นี่เนาะจ้ะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไปอยู่กับลุงจอนได้เด้อจ้าพี่น้องเด้อให้ ชมบรรยากาศ ในเลื่อนกระจกต้นมะละกอคุณพี่น้องเอ้ย มะละกอเดี๋ยวก็สิได้ตัดลงแล้วล่ะจ้าเพราะว่าขึ้นสูงโพดเนาะ อ่ะไปแล้วจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้า เห็ดหูหนูโอ้ยจะเป็นงามเห็ดหูหนูเนาะ